ผมหมอประมวลมากดเส้นให้อาการของพี่นี่ เป็นอาการแบบใดครับผม
ครับ
จะปวดจะบอกเนาะ
ครับผม
ปวดแอวลงมาหาขาเนี่ย
เป็นคนไข้อยู่หมู่บ้านหยังครับผม
อยู่บ้านเตาเหล็กอำเภอเวียงพลจังหวัดขอนแก่น
ที่เฮารู้จักมาเนี่ยคือจากไผครับผม
รู้จักจากน้องชายน้องชายเป็นก่อน
เฮ้ยขัง
ก็เลยบอกน้องชายให้น้องชายติดต่อคุณหมอมาให้
เป็นคนไข้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี่เนาะ
บอกจากโรงพยาบาล ร้านบอก
วันที่6เฮาก็เฮ็ดกันวันที่6วันนี้วันที่7เนาะพี่เนาะ
ครับ
การเฮ็ดไปแล้วเมื่อวานนี่กับมื้อนี้ยังบ่ทันเฮ็ดต่อนี่อาการมันดีขึ้นจังใดครับผม
อาการก็ดีขึ้น
บอกไปตามอาการที่นั้นครับอย่าหลอกพี่หลอกน้องเด้อครับ
กว่าเก่า การดีก็ขึ้นทกขาได้ง่ายบ่ปวดบ่หยัง
มีความมั่นใจหมอหลายปานใดครับหมอชาวบ้านเฮา
มั่นใจอยู่นั่นล่ะ
ครับผมเนาะ
ครับ
อย่างคุณแม่นี่ครับคุณแม่บ้านนี่ บอกมาได้เลยครับผม ที่เฮ็ดไปแล้วเมื่อวานเป็นจั่งใดตามเบิ่งคนไข้
ก็ถือว่าดีอยู่
ครับ
ก็บ่ปวดก็เป็นเบานอนก็นอนดีบ่ลุกเหี่ยวจักเที่ยมื้อคืน
ย่างเข้าห้องน้ำได้
มันเป็นทางเลือกสมัยเก่าเฮามาเฮ็ดแบบสมัยใหม่เนาะ
บ่เหี่ยว
แม่
ครับ
เบาหวาน
ตามเฮ็ดมื้อวานนี่ครับ
เบาหวานก็พอดี
กลับหลัง
ความคิดเห็นเป็นจั่งใด
ปกติ
กลับจากออกมา
ครับผม
เบาหวาน
ขอนแก่นนี่หน้ามือเป็นหลังมือช่วงนอนอยู่ขอนแก่นนี่
ครับ ครับผม ครับ
โทรมบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้ซ้ำบัดพอมาเฮ็ดแล้วตื่นมาเช้ามายังค้ำย่างได้ย่องๆ
อัน
เข้าห้องน้ำสองเที่ย
นี้ เป็นหมอแกะเส้นภูมิปัญญาไทยเนาะเอื้อยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อยู่ขอนแก่นบ่ถ่ายจักเที่ย
ครับ เป็นถือว่าเฮาครับผม
ก็ดีถือว่าดี ผู้ใดเพิ่นนั่นบ่ทันพ้อทันเห็นกันก็ลองเบิ่งก็ได้บ่เชื่อ
ครับผม ถือว่าเป็นหลักการภูมิปัญญาไทยเฮา
ถือว่าเชื่อ
ถือว่าเสียขึ้นมาแล้ว
เชื่อแม่นอยู่
แต่ก่อนก็อยากต้านอยู่เนาะ
ไม่ลง
มันคือสิเก่งแม่งโคตรแม่งแค่หมอ
คัน ให้ตัวคันผู้ว่านั่นเนาะปากค่อยๆก็สิว่าภาษาใหม่ไปแล้วเนาะ
ครับผม
อืมเว้าเออแม่นอยู่อุ้ยใหม่ซื่อๆ
ครับ เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นอ้ายเปอร์เซ็นต์ที่เฮาเฮ็ดมื้อวานนี่ที่เฮาเป็นคักๆแล้วเจ็ดเป็นรอยนี่
มื้ออื่นมื้อเลย
เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นประมาณ
เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นประมาณ เกือบ50แล้วครับ
ครับเหยียบ50เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เฮามีปัญหาเรื่องโรคขาอ่อน
ดี แม่นจ้ะ
เดี๋ยวนี้สิฟื้นฟูกล้ามเนื้อเส้นเอ็นครับว่าฟอกเส้นเอ็นใหม่
อืม
ให้มันมีประสิทธิภาพในการกินอาหารได้
อืม
คือแต่ก่อนกล้ามเนื้อเฮาหยุดกินการอาหารเลยลอยไปเรื่อย
แม่นมันแบบ
บัดนี้เขาสิฟื้นฟูใหม่
แต่สิอ่อนมีแต่สิรีบแม่เนาะ
ครับอ่อนครับฟื้นฟูระบบกล้ามเนื้อใหม่
มัน ลงไปเรื่อย
ให้มันมีการดูดซึมได้กินอาหารที่เรากินลงไป
อืม
ครับ ที่จะซ้ำซับแบบ ภูมิปัญญาไทยเฮานี่ล่ะเนาะพี่เนาะ
ครับ
มื้อนี้เฮ็ดต่อกันอยู่เนาะวันที่7เนาะครับเนาะ
ครับ
ถึงวันที่8ครับผมเอาครับสวัสดีครับ
ได้ให้ละมื้อนี้เจ็บ